5 สิ่งที่คุณต้องคิดก่อนเลี้ยงเยอรมันเชพเพิร์ด สุนัขที่หล่อเท่ตัวใหญ่ ดูน่าเกรงขาม จะเป็นพันธุ์ไหนไปไม่ได้นอกจากเยอรมันเชพเพิร์ด ถ้าคุณอยากจะเลี้ยงแล้วล่ะก็ลองดูคลิปของเรานะครับ แล้วคิดอีกครั้งว่ายังอยากจะเลี้ยงอยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ 1. แน่ใจนะว่ามีไลฟ์สไตล์ที่จะเลี้ยงได้ เยอรมันเชพเพิร์ดเป็นสุนัขที่ถ้าได้ ให้3คำแล้วก็มีความกล้าหาญ มีความเชื่อมั่น และมีความฉลาด ถ้าคุณเป็นคนแนว introvert ไม่ชอบออกไปไหน หรือชอบทำกิจกรรมเยอะๆแล้วก็ หรือชอบเล่นกับน้อง ไม่แนะนำให้เลี้ยงเลยครับ 2. แน่ใจนะว่ามีพื้นที่ต้องใช้ในการเลี้ยง นอกจากน้องจะถือว่าเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่แล้ว เยอรมันเชพเพิร์ดถือว่าเป็นสุนัขที่มีกลิ่นตัวแรงในระดับหนึ่ง และก็ชอบวิ่งไปเล่นซน จึงควรจะมีที่ให้น้องให้วิ่งเล่นบ้าง เพื่อผ่อนคลายด้วยครับ 3. แน่ใจนะว่าพร้อมที่จะฝึกฝนน้อง หนึ่งในกิจกรรมที่สามารถใช้เวลาร่วมกันกับน้อง คือการฝึกเชื่อฟังคำสั่ง เพราะน้องเป็นสุนัขที่ติดเจ้าของมากๆ และมีใจที่จะยอมทำตามคำสั่งได้เป็นอย่างดี การฝึกเชื่อฟังคำสั่งนั้น นอกจากจะทำให้น้องมีนิสัยที่ดีแล้ว มีพฤติกรรมที่ดี ก็ยังช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยครับ ซึ่งเป็นการลดความเครียดได้เป็นอย่างดี 4. แน่ใจนะว่าสามารถที่จะพาน้องออกไปเจอสังคมบ้าง ในประเทศเยอรมันต้นตำรับนั้น ผู้ที่จะเลี้ยงเยอรมันเชพเพิร์ดได้จะต้องมีใบอนุญาตให้เลี้ยงด้วยนะครับ โดยการทดสอบ BHVT ซึ่งก็คือการทดสอบเชื่อฟังคำสั่งเบื้องต้นและการเข้าสังคม เพื่อที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในบ้านที่จะได้ไม่มีปัญหากับบ้านรอบข้างได้ อยู่ได้อย่างสงบสุข นอกจากนี้ ถ้ายังอยากให้น้องมีลูกแล้วก็ เราควรที่จะสอบ IGP นะครับ ซึ่งเป็นการทดสอบสุนัขใช้งานสากล เพื่อทดสอบความเป็นสุนัขใช้งานที่ดี ถ้าเพื่อนงงว่า IGP คืออะไร ก็ลองเข้าไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะครับ ที่เราได้ทำไว้ 5. แน่ใจนะที่จะดูแลสุขภาพน้องได้เป็นอย่างดี นอกจากโรคประจำสายพันธุ์แล้ว อย่างเรื่องข้อสะโพกเนี่ย น้องยังค่อนข้างที่จะมีความเซนซิทีฟเรื่องของท้องนะครับ การเลือกใช้อาหารจึงมีความสำคัญกับน้องเป็นอย่างมากเลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ เยอรมันเชพเพิร์ดก็จัดว่าเป็นสุนัขที่น่ารักน่าเลี้ยงมากๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะลองเลี้ยงดูแล้วก็ ในคลิปอื่นๆของเรานั้นก็มีคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงเยอรมันเชพเพิร์ดมากมาย ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์เพื่อสอบถามไว้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมสนับสนุนเราเพื่อที่จะได้เราได้ทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนได้ดูกันอีกนะครับ